ฮัลโหล
เรากำลังจะไปตุรกี ทุกคนเราถึงอิสตันบูลแล้ว
ฉันมาเหยียบแล้วค่ะอิสตันบูล
แต่ว่าเราไม่จบแค่นี้เพราะว่าเราต้องบินต่อไปอิซเมียร์เดี๋ยวนี้เลยค่ะทุกคน
จริง
เธออยากเห็นไอ้เต้าของพี่นนท์ปะ
ฉันเจอแล้วค่ะ
ไอ้เต้าฉันจะพาทุกคนไปดูนะทุกคน PDPA นะ
นนท์แกล้งขับให้จริง
พวกเราต้องแชร์กันนะ PDPA นะพวกเราต้องแชร์กันทุกคนนะ
แต่ว่า
นี่คนนี้คือไอ้เต้าของพี่นนท์
คุณความรักหันมาครึ่งหน้าแล้ว เขาปันใจให้ฉันครึ่งหนึ่งแล้ว
ตุรกี backpack มึงคิดอะไรกันอยู่
ไม่แบทแท็กเลยถ้ามึงจะลากเป็นกระเทยขนาดนี้ แต่ที่จริงคนเขาแบบ แขกขาวเขาหน้าดีเนาะ
หล่อเลยหล่อมากหล่อเยอะมาก
ใครที่เป็นสเปคฝรั่งมึงต้องชอบแขกขาวอ่ะ
หล่อจริงทุกคนเราอยู่ที่จัตุรัส
ทักซิม
ไม่ใช่ทักซิมมันอยู่ที่อิสตันบูลทำไมเราอยู่ที่โคนักกันจ้า
นาฬิกาโคหนักจ้า
สุดๆจ้า
เราวางแผนไว้จะเที่ยวที่นี่ไว้ใช่ไหม
อุ้ยหน้าเราสวยมาก
สวยมาก
มาแล้วสวยมากดาราหลักช่องใครบ้าง
แต่ว่าอันนี้ดูดีนะ
เอาละจ้ะ
อ่ะวันนี้เรามาลองอาหารพื้นบ้าน
เอาละจ้ะ หลังจากที่กินแต่บนเครื่องบินเรามากินบนบกสัก
ใช่
ใช่
ทีนะ
มาลองคำแรก
บนบก เออ
อาหารตุรกี
อ่ะ
พื้นเมือง
เหมือนของบ้านเรามาก ก็คือบ้านเราเลยปะ
กล้
มันคือข้าวโพดใส่ซอสมะเขือเทศ
องชัดๆเลยปะ
แต่มันหวานแต่มันอร่อยนะแต่ว่ามันก็แค่เปรี้ยวซอส
แต่ดีนะกินตอนนี้มัน
อร่อยนะ
มะเขือเทศ
แต่ข้าวโพดมันกินกับซอสมะเขือเทศได้อยู่นะไงแบบพวกร้านสลัดอ่ะไอ้ร้านสเต็กอ่ะ
อร่อยนะสภาพยมมาก
ยมมาก
ยมมีเวอร์ทุกคนเราเพิ่งกลับมาถึงห้องหลังจากทานข้าวกันมาเย็น
อย่าทำ energy หมด
First day
เพื่อนเดย์คือหมด energy มาก
จริง หมดแล้ว1 วัน
เราเล่าให้ฟังก่อนว่าวันนี้เราเจออะไรบ้างวันนี้นะฮะเรารู้สึกว่า
ดูสิ บวมไปหมดเลยกินเกลือเยอะ
เราควรจะจ่ายหลายๆอย่างเราควรจะจ่ายในราคาหนึ่งแต่ว่าเราต้องจ่ายอีกหนึ่งราคา
เราเล่าขำๆว่าไปเจออะไรบ้างตั้งแต่เริ่มที่สนามบินสุวรรณเลย
ผิดเกณฑ์เลย
สุวรรณภูมิเลย
ผิดเกณฑ์เลย
เอาคอนเทนต์ไงเกต E5 ไปนั่งรอเหอะไม่เปิดสักที
สุดท้าย E8
เครื่องจะขึ้ ที่จริงมาถึงอิสตันบูลเราต้องมีแผนต่อเครื่อง
เรามีบิน
domestic
ไปที่อิสเมีย
แต่เราก็คือเหมือนออกมาตรงสนามบินก่อน มาแลกเงินซื้อซิม แลกเงินเลยเราแลกไป100 ยูโรเราเหมือนขาดทุนไป700 บาท
ควรจะได้ประมาณ
600หายไป600 บาท
ในสนามบินใช่ปะเราแลกเงินแลกซิมเสร็จแล้วก็ต้องไปต่อ domestic flight มาอิสเมีย
อื ม
เอาอีกแล้ว
พี่ออฟ
เกียรติไหนนะมึง C ละ
G8
G2B
C อะไร C2B นั่งรอเลย
G2B นั่งรอเลย พี่นนท์หันไปหันมา เอ๊ะทำไมตรงนี้มันมี Turkish วะ
ทำไมมันมีคำว่า Turkish วะไม่เห็นเครื่องเปกาซัสเลยนี่คือบินเปกาซัสตอน
เป็นกษัตริย์เลย
domestic ใช่ไหม
พี่นนท์
G8
G8B อีพี่ออฟเอาอีกแล
เอาละ G2 อยู่ต้นสุด
้ว
G8 อยู่ในสุดเดินขาสับขาลากมาเลย
ในสุด ฉันก็งงว่าทำไมเปกาซัสถึงได้แบบ
ต้นเกินไม่ไดิ
ต้นเก น
้ต้องไปต่อรถไฟ
ต้องต่อ
ต่อรถไฟ
เพื่อเข้าเมืองซื้อตั๋วกับเคาน์เตอร์ที่เป็น official สุดๆสรุปก็คือเรา3คนได้มาคนละ1ใบ3
ด้วย 3
สาม
รอบ
รอบในราคา
รอบ ถ้าป้ายที่เขาแปะไว้อะคือ 30 ลีลา
30 ลีลา
แต่เราได้มาในราคา
50 ลีลา
50ลีลา อยู่ดีๆก็ได้ของพรีเมียม
เป็น ใช่เป็น service ไง
ภาษีภาษา
เดี๋ยวได้ คน
มีพ่อหนุ่ม
เขาตี
ตีกันเขาถือไม้เขาเป็นหนุ่มร่าง
ถือไม้
ไม้หน้าสาม
กำยำไม้หน้าสาม
แล้วถือไม้แล้ว
แล้วเขาทะเลาะกับ ความหวังถ้ามีคนตีกันความหวังของเราคือ
รปภต้องมาดูแล
รปภ. ต้องมาดูแลแต่เขาตีกับรปภ.
แต่เขาตีกับรปภ แล้วเราก็อยู่ตรงนั้นนะเราก็อยู่ตรงนั้น
กระเทยก็แบบ กูจะไปไงกูจะ
กูควรจะเข้าไหมนะกูเดินผ่านเขาได้ไหมนะ
ใช่แล้วเข้าใจเปล่าจริง
หน้าก็ไม่กล้ามอง
หน้าก็ไม่กล้ามอง
หน้าก็ไม่กล้ามองแล้วเข้าใจเปล่าว่ามีของอ่ะจะทิ้งของแล้ววิ่งหนีก็ไม่ได้อ่ะ
แล้วคือประเด็นคือเราก็มีของที่มีค่าให้เห็นอ่ะเอ๊ะจะยังไงปะวะ
ใช่ จริงกลัวไปหมดเลย
วันนี้มากินข้าวเช้ากันจ้าอาหารเช้าที่ ตุรกีวันแรกให้ดูจ้ะ ใช่ค่ะมันหมดแล้วค่ะดูไหมเอ่ย
ฟุตบาทเขาสวยนะแก แต่ คูมะมงกูบอกเวียนหัวแล้วค่ะ คูมะมงกูล้อแตกแล้วค่ะ
คือตอนนี้เราออกมาจากโรงแรมแต่เช้าเพื่อที่จะไปขึ้นรถต่อไปที่
ใช่แล้ว
เนบิเซล
เดนิเซล
ซึ่งเราต้องไปขึ้นที่ท่ารถของเขา
ถ้ารถที่เมื่อวานที่เราโดนตู้โกงเงินไปครับผม
ใช่ โดยที่เราจะมาขึ้นรถเมล์กันไปเหมือนเดิม
แล้วอะไรตะโกน
302นะ 0 100
A few moments later.
เรามันสุดยอด
เราเป็นตัวแม่
กระเป๋าก็ลุงลัง้
เรามาขึ นรถเมล์ที่นี่ได้ละ ช่วยชีวิตได้ละ
ที่นี่ก็เหมือนบ้านเรา
จะขึ้นแบบไม่จ่ายเงินก็ได้ละ
จริงคาสยาก็คืออนุสาวรีย์บ้านเรา ทุกคนอะวันนี้กลับมาแล้ว Energy
ไม่นะ
กลับมาแล้วจ้า
ได้นอนละเมื่อคืนได้นอนละ
ได้นอนละชีวิตเหมือนเป็นผู้เป็นคนละกลับมา
จริง
วันนี้ไม่ยากเท่าไหร่ออกจาก
เพราะเรารู้แล้วไง
แป๊บนึงนะคุณผู้ชมไม่ง่ายแล้วชีวิตแป๊บนึงมันง่ายได้แค่แป๊บเดียวอะชีวิต ตอนนี้เราออกจากโรงแรมขึ้นรถเมล์อันแสนสนุกของเรามาที่
ได้แบบ
โอ๊ยคุณผู้ชมดู บีบแต่ต้อนรับ เขาบีบแต่ต้อนรับกระเทยค่ะ การจะเป็นบล็อกเกอร์มันเหนื่อยขนาดนี้เลยเหรอ คุณงามความดีของตุรกีที่จะบอกเลยนะเดือน19มีผัวเดือน19มีผัว บอกเลย ที่นี่เหมือนแบบอาชีพในฝันคือเป็นเมียคนตุรกีได้เลย สามารถทำได้ตลอดชีวิตไม่เบื่อ
จริงเขาหล่อแบบไม่น่าเบื่อเข้าใจปะ
จริงคือเดือน19เจอคนหล่อเดือน19เจอคนหล่อ
เอางี้เราไม่พูดถึงลักษณะนิสัยใจคอเราพูดถึงแอปเป็นภายนอก
appearance อย่างเดียวก่อนเพราะเรายังไม่ทันได้พูดคุย
ผ่าน เออ เพราะคุยกับเขาไม่รู้เรื่อง
เพราะคุยไม่รู้เรื่อง ทำไงดี
เอาละ
แก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปก่อน งงอ่ะคุณผู้
เอาไปก่อน อดทนนะ
ทุกคนอดทนไปพร้อมกับเรานะ
ทุกคนเราอยู่ที่ปามุคคาเล่เราอยู่ข้างบนแล้วจ้า
คุณเล่ แล้วถ่ายรูป
สวยมากแต่ดูรูปสิ
มาเดี๋ยวดูรูป
รูป ขอดูรูปหน่อยเธอเห็นปะแค่นี้ฉันก็เห็นแล้วว่าแบบสีผิวคือแบบ
เดี๋ยวให้ดู
มันแบบ contrast มันขึ้นน่ะ
ดูรูป
เห็นแต่ฟันของจริง
ทุกคนอยากให้ทุกคนลองมาเดินนะ
เออ
ทุกขลกิริยาของจริง
จริงเธอแต่มันสวยจริงสวย
ตอนนี้ตีนแหกแล้ว
สวยเลย
ใครที่จะมาหน้าหนาวก็
บอกเลยว่า
มาไว
จริงเหมือนเข็มแทงตลอดเวลา
ต้องถอดรองเท้าอากาศหนาวหินเย็นหินคมฝนตก แล้วดูแบกกระเป๋านะมาเลยเอ่ย
สุดๆดูพี่ออฟยิงฟันดิ
ได้อะโอ้ยแต่มันก็มืดอะมืด
มืดมืดมืดหน้ามืด
มืดหรอ ไม่มีมือดึงแสง
ฉัน
A few moments later.
เอาละครับทุกคนตอนนี้เราทั้งสามคนก็อยู่ที่แคปปาโดเกียเรียบร้อยแล้วจ้า ตอนนี้เรา log in ว่ะ
ได้เข้าทำแล้วค่ะ
เราเช็คอินเรียบร้อยแล้วตอนนี้เราพักกันที่ Local Cave House นะครับคือเป็นโรงแรมแบบโรงแรมข้ามที่นี่สวยงามมากส่วนใหญ่บล็อกเกอร์ก็จะแบบมาถ่ายรูปมาอะไรกันที่นี่นะฮะซึ่งเราได้ห้องใหญ่มากทุกคนเดี๋ยวจะพาไปดูอ่ะมาดูกันดีกว่า เราเข้ามาปุ๊บจะเจอห้องเล็กก่อนจ้ะห้องเล็กก็จะมี2ห้องนอนที่2ที่นอนแบบนี้เลยเตียงคู่แบบนี้เลยแล้วก็ข้างใน2ห้องนอนนี้ก็จะมีห้องน้ำในตัวเนาะ แต่จะเป็นห้องน้ำเล็กอันนี้คือจะห้องนอนใหญ่ก็จะมีเตียงใหญ่ให้เราแล้วก็เป็นห้องน้ำที่ใหญ่มากจะพาไปดูห้องน้ำกันทุกคนเข้ามาเลย
กินไปแล้ว
พี่เฟรมอย่าเข้าไปมันดูเล็กเลย
มีห้องน้ำมีอ่างมีแบบเอ้ยที่ อันนี้น่าจะเป็นอ่างละหมาดเนาะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็น อ่างแช่น้ำมีฝักบัวห้องน้ำห้องดีมาก
มันเป็น
เราต้องอาบน้ำก่อนไหมเพราะเมื่อคืนเราไม่ได้อาบน้ำ
privilege ของเราเพราะว่าคนตุรกีเขารักเรา
เขาชูสแล้ว
เขาเลือกเราแล้วเขาโหวตเราแล้ว
โหวตเรามาตั้งแต่วันแรก
โหวตเราทุกวัน
โหวตเรา
โหวตจนบนรถ ลงมาเขาก็โหวตให้ห้องที่หรูที่สุดในโรงแรมเขาแล้ว
โอ้
อันนี้หรูสุดเพราะว่าที่มั่นใจเพราะว่าข้างหน้าเป็นสระว่ายน้ำเลย
ที่มั่นใจเพราะว่ายังไม่ได้เห็นห้องอื่น
ต้องห้อง
อันนี้คือถ้ำจริง
ซึ่งที่นี่ ทำจริงที่เขาเจาะทำ
ใช่
อ่ะตกลงเป็นถ้ำจริงต้องเจาะเหรอ
เพราะว่านอนๆไปจะมีหินงอกหินย้อย
ไม่ใช่หิน
นี่อยู่นี่ไงน้อยน้อย
งอกแล้วแต่พักจะย้อย
เช้านี้นะจ๊ะเราอยู่ตรงหน้าโรงแรมแล้วเพราะว่าเราจองทัวร์ไว้เราจะไป balloon trip hot air balloon
ไม่ได้จองทัวร์ค่ะซื้อบอลลูนค่ะเหมา บอลลูนค่ะแต่
มาคุยกันหน่อย
คือเราอ่ะมี3คนเราเหมาทั้งบอลลูนมันขึ้นได้15คนแต่เราเหมา
มันจำเป็นมันจำเป็น
แค่3 คน เราเหมาแค่3คนแล้วเราอ่ะอนุญาตให้คนอื่นอีก10กว่าคนขึ้นมาด้วยเราใจดี
ฟรี ขึ้นมาฟรี
ใช่แต่เดี๋ยวให้ดูว่าใครคือผู้โชคดีบ้าง
อุ้ยเราจะไปถ่ายเขาไม่ได้
ไม่ต้องถ่ายเพราะเขาเป็นผู้เขาเรียกว่าผู้ไม่มีเงิน เราคือผู้มีเงินเราเหมาบอลลูนให้เขา
ถ้าเราเหมาให้เขา เท่าไหร่
จริง
3,000 ยูโร
3,000 ยูโร พอ 3,000ยูโรตอนบอลลูนลงมาพอมันฟีบอะเขาพับใส่กระเป๋าให้เราด้วยนะ
ไม่ไม่ไม่ โหฉันกำลังจะบอกเลยว่า
โปรนี้คุ้ม
ไม่ฉันกำลังจะพูดเลยว่าเหมา3,000หรอ เราโง่แหละเราจ่าย3,000ละ
ไม่อันนี้เขาพับบอลลูนให้ด้วย
อ๋
เออ
มันเป็นของที่ระลึกเอา
อ
มันเหมาอะเธอมันราคาเดียวกับซื้อแยกนะ
ทุกคนอย่าไปฟังอะไรคนพวกนี้เยอะนะพวกเช้าเนี้ยเดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูว่าเราไปขึ้นบอลลูนที่ไหนและยังไงเดี๋ยวติดตามนะจ๊ะ ทุกคนเราอยู่ที่บอลลูนแล้ว เอาล่ะ เราจะได้ขึ้นบอลลูนแล้ว เมื่อเช้าเกือบแล้วคิดว่าจะไม่ได้ขึ้นแล้วได้ขึ้นแล้วแกบอลลูนเต็มฟ้าแล้วว่ะ ทุกคนเราขึ้นมาแล้ว
ตอนนี้
จ้าเดี๋ยวกูหลบให้
กี่เมตร500 เมตร
500 เมตรแต่สูงมากสูงเกิน 500เมตร
สูง สูงแบบขาสั้นอะเอาจริง
สูงมาก สูงมาก
เธอต้องถ่ายไปข้างล่างอยู่เลย
สูงมากทุกคนอยากเห็นปะ สูงมาก ทุกคนจ้ะตอนนี้เราอยู่ที่
โกโรเม่
Open
Open Air Museum
ใช่แล้วคือคนนักท่องเที่ยวเยอะมากจริงๆเนี่ย
มาก เป็นครั้งแรกที่เราได้เจอนักท่องเที่ยว
ใช
เป็นครั้ง่แรกที่รอ
แล้วคือแบบ
มานาน
ทุกอย่างคือเป็นการ เขาเรียกว่าเป็นที่อยู่อาศัยที่อยู่
วิดีโอเธอมันเรียวไป
อาศัยที่อยู่ใน หินในเถาใน
ในถ้ำ
ทำ
เจาะเอง
เจาะ
เจาะเอง
ใช่เพราะเป็นการหลบหนี
เจาะง่ายเหมือนเจาะหูเลยสมัยก่อน
อย่าไปให้ความรู้ถ้าเรารู้ไม่พอ
โอ้ อ๋อเหรอจริงๆตรงนี้นะคะจะมี Dark Church ให้เราเข้าอีกแต่ต้องจ่ายเพิ่ม50 ลีลา
ใช่
พี่ออฟก็เลยบอกว่า
ไม่เข้าดีกว่าเราเป็นศาสนาพุทธ
แล้วถ้าเป็นวัดอ่ะ
ไม่เข้าเหมือนกัน เพราะว่าเราพูดไม่จบว่าเราเป็นศาสนาพุทธที่จน
50 ลีลา100 บาทเลยนะ
เออ ใช่ นี่พี่นนท์ถามว่า เขาเก่งมากนะที่สามารถที่จะขึ้นไปถ่ายแบบไปฉลุอ่างตรงนั้นนะ
ถ้าไปเซาะหินจนเป็นโค้งอ่ะ
จริง
เขาแรงงานไทยไปเด็กสอบเก้า
เออ สักพักพนักงานเดินมาผมทำเมื่อกี้ครับ
ใช่ อันนี้สร้างใหม่เลยครับปูนยังไม่แห้งอย่าจับนะครับ
จบ
สีนี้ยังไม่แห้งนะครับอย่าจับนะครับ
ช็อตเก่งนะ ช็อตเก่งนะ
แต่มันสวยมากเลยนะเธอหน้าเราอ่ะที่แต่งมาตั้งแต่เช้า
สวยอ่ะให้มองฝั่ง
ช็อตเก่ง
มองฝั่งนี้ให้ดู
จริงมองฝั่งนั้นใช่ถ้ามองฝั่งนั้นหน้าเราก็ยังสวยอยู่เห็นปะถึงแม้จะย้อนแสงก็ยังสวยอยู่
อุ้ย เฮ้ยมันปรับให้เห็นว่าหน้าสวยเลยจริงๆมันปรับให้ดูดิ
จริง แต่ถ้าเทียบหน้าเรากับ โบราณสถานข้างหลังก็แน่นอนว่าใช่และผุพังกว่า
หน้าเราโบราณกว่า
ทำได้น่าเกลียดลง
พี่นนท์พี่นนท์ แกล้งเต้นหน่อย ไม่ใช่พี่นนท์ เต้นเต้นเต้นอย่าได้ลีลาเต้นธรรมดาดึกดุยดึกดุยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  วันนี้เราขับรถมาที่อวานอสนะจ๊ะ
ไปกินมาโดอวานอส
เพราะว่า
มันความจริงอะมันมีหลายสาขาในทักซิมก็มีแต่ว่า เรารู้สึกว่าทักซิมคนน่าจะเยอะ
ก็เลยมากินที่นี่ก่อน
ถ้ากินอวานอสดีกว่าเพราะว่ากินคาป้าก็ไม่ไหวแพงมาก
ให้ฟังเสียงความกรอบ กรอบจนกระดูกนิ้วกูจะแตกแล้ว
ไหนลองกินสิ
ให้ดูข้างนี้ น่ารักมาก น่ารักนะเอ้ยแต่ข้างในนิ่มข้างในนิ่ม
อ๋อ
ก็เหมือนขนมปังตอนเช้าเรา
โชว์หน่อย
แล้วดู แฮนเซลเกรเทลปะ
กูกลับบ้านไม่ถูก
มัน feel like กับ สมัยก่อนอะอีที่เราชอบกินกันอะถ้ามันมีชีส dip ขอบพิซซ่า
อืม
อ๋อ
เหมือนนะ
เป็นเขาเรียกว่าอะไร stick อะ
จริงเหมือนเลย
ได้ลอง
อันมื้อนี้นะจ๊ะ
แต่เราไม่ได้สั่งไอติมเขาเลยหรือว่าเราสั่งแยก
อย่าให้สั่งกินทีหลัง น่าทานมากน่าทานจริงๆคือในกล้องเฟรมน่าทานน่ากินมาก
เอาส้อมกับมีดออก
รู้เหตุผลและสั่งไอติมให้มีดมาด้วย เอาแล้วกิจกรรมต่อไปของเราคือการขี่ม้านะจ๊ะทุกคน น้องมาแล้วน่ารักมาก
Here is every time look down.
โอเค
อ๋อ
Your two press good balance.
อ๋อ
No back, no back.
โอเค
โอเค
No this bad position.
โอเค
โอเค
But this good position.
โอเค ทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่เออร์ซีเยสในไคเซรีนะฮะ เราจะมาดู ใช่ที่นี่มีหิมะและเราก็จะมาเล่นสกีเล่นสกีกันจริงบอ
เล่นเล่นนี่
สภาพนี้ได้บอ
และลูกเป็ด
เล่นลูกเป็ด
ไหน
ลูกเป็ดเห็นลูกเป็ดปะ
ลูกเป็ดไหม
เราเล่นเอาเท่าอันเดียวพอ
อย่างงี้ นี่อย่างงี้
ใครจะมาที่นี่มันหนาวหนาวอย่าเอาแว่นกันแดดเหล็กมานะอีโง่เย็นชิบ
อย่างงี้น่ารัก
เหมือนจะไม่หนาวแต่พอลมมาเท่านั้นแหละ
พอลงมาเท่านั้นแหละก็ตดเลยดิ
ซีดเลย
เฮ้ยแต่เขาเล่นสกีกันอ่ะ เราขึ้นไปเล่นปะล่ะ
เราอยู่ที่ปั๊มต่างประเทศคุณผู้ชม ซึ่งเวลามาปั๊มเราต้องทำอะไรรู้ปะ ไปขโมยแว่นตาในช็อปเคยดูหนังฝรั่งปะ
ไม่ถ้าเข้าช็อปแล้วใช่ไหมจะมีซอมบี้วิ่งแล้วเราต้องอยู่ในช็อป
เราต้องเข้าไป มีซอมบี้เราต้องอยู่ในช็อปแต่ช็อปเล็กไป
โอเคไปจ้าพรุ่งนี้เดี๋ยวเราต้องกลับอิสตันบูลกันแล้วไปเข้าเมืองหลวงบ้างละ เดี๋ยวเจอกันที่อิสตันบูลเลยเนาะทุกคน bye จ้ามาถึงห้องที่
ถึงแล้วจ้า
อิสตันบูลแล้วจ้ะ แหมวันแรกที่อิสตันบูล
จริง
เอาแล้วขึ้นเครื่องยกหาง
ส่งให้เขารู้ไปเลยว่าไทยมีดี
ไทยมีดีอะไร
ก็กูนี่แหละ
<laughs> อุ๊ยแต่ละคนคือเตรียมพร้อมเวอร์คืนนี้ทำอะไรกันเอ่ย
เราคือโอท็อป
โอท็อปเหรอ
เรา represent ชาติตัวเองเราจะมา
ส่งออกยังไงอย่างไร
เราจะมาทำให้
เรา ประเทศเสื่อมเสียไม่ได้เพราะเราเป็นหน้าเป็นตาของประเทศ
จริง
จริง
A few moments later.
ทุกคน เมื่อกี้ไป กาลาตา
กาลาต้าจะเป็น
เราไปกาลาต้ามาแต่ว่าเราไม่ได้ถ่ายอะไรเลยเพราะว่า ไปได้แค่ถ่ายรูปแล้วก็ไม่ทำอะไรเลยจริงๆอาหารแพงทุกอย่างเราก็เลยกลับมาแท็กซิม
เดินชมเนี่ยเดินชม
เราก็เลยกลับมาแท็กซิมชมว่า
ชมกันเอง สวยมึง
สวยจัง
เฮ้ยเราก็เลยกลับมาแล้วลองกินสิ่งที่พี่ออฟบอกว่าเฮ้ยต้องกินคือทิชชู่เปียก
ไม่ใช่ มันคือเบอร์เกอร์หนึ่ง
มันคือ
แต่ขนมปังมันก็นุ่มเลยนะ
อืม
ไม่เหมือนกินซาลาเปาแหละซาลาเปาไส้หมูแดงที่ซอสเยอะๆ
หลังจากที่เราไปซื้อกันมานะจ๊ะมาวิฟไม่ใช่
ให้อ่านชื่ออีกรอบ
ฮาฟิส
ฮาฟิส
ฮาซิสฮาฟิส
ฮาฟิส
มุสตาฟาเป็นเจ้าที่
เป็น feel นั้นเป็น feel แม่ประนอม
รีวิวอันดับหนึ่งในทุกที่อ่ะไม่ว่าจะเป็นตามกรุ๊ปตาม
อือฮึ
ที่เขารีวิวก็ให้กินเจ้านี้
อืม
แต่คือร้านเขาก็วางขนมน่ากินมาก
ดูดีนะแต่ว่าถ้า
แต่ตอนนี้มันกิ้งซ้ายกิ้งขวาแล้วนะ
ใช่
แต่ถ้า rate ที่มันแพงที่สุดของร้านเนี้ย ก็คือพวกที่เราเลือกมามันกิโลนึงมันจะ
อันนี้แพง
725 ลีรา
คราวนี้เราไปไหนกันครับพี่นนท์
ไปข้างล่างค่ะไปข้างล่างให้รอดก่อน
มันลึกจังเลยอ่ะ
บ่ายโมงหรือยังนะ จะบ่ายแล้ว
นี่คือเราเดินหลายที่มากเราเดินตั้งแต่ที่ไหนนะ
วันนี้เราเดิน เราไปสุลต่านอาเมดก็จะมีไฮเจียโซเฟียกับ ก็น่ะสุลต่านอาเมดก็คือ Blue Mosque
อ่าฮะแล้วเราก็เดินเดินเดิน
แล้วคราวนี้เราก็เดินประมาณกิโลหนึ่ง900 เมตร
ถ่ายรูปได้นะ
เดิน 900 เมตรไปแกรนด์บา
สวยนะ
สวยสวย
ซ่า
อันนี้เป็นเป้าหมายหลักของเรา
ก็คือ
ร้านนี้
ร้านนี้
เดี๋ยวเรากินเสร็จเราออกมาถ่าย
ร้านไหนเราไม่บอกหรอก
ไม่บอกให้ดูหน้าให้ดูหน้า
ให้ดูนะ ทุกคนถ่ายซิมือนี้เราจะโดนกี่หมื่นอลังมาก
เพิ่งรู้นะว่าชื่อร้านก็คือชื่ออะไรก็ไม่รู้อ่านไม่ออก
เราเรียกแต่
ซอเบ
ก็คือชื่อเชฟ
ชื่อเชฟเหรอ ซอเบไม่ได้ชื่อท่า
หรอเออหรอ
ชื่อคนปะ
ชื่อคน
ชื่อคนแต่ความจริงเราต้องบอก อันนี้ก่อนว่าเมนูที่มันไม่แพงอ่ะมันก็มี
มันมีเมนู100 200อ่ะมันม
เมนูที่แบบว่า
ี
เบอร์เกอร์อันละ300-400อ่ะราคาเท่า
เออ
ชิคเชคอ่ะ
มันมี ซิกแชง
เออนั่นแหละ ไม่แพงนะเบอร์เกอร์ก็400เห็นไหมน่ากินด้วย
เอาราคาลีล่าไม่ต้องบอกไทย
อ๋อ220ลีลา อันนี้ก็
400ก็เบอร์เกอร์ไทย
270ลีลา
เบอร์เกอร์ไทยร้านดีๆแหละ
แล้วก็มี meatball เนี่ย195ลีลาก็ถูกเป็นเนื้อบด
เออโอเคเนาะ จริง เออมันดูแบบน่ากินมาก
ตีหัวกูเลยสิโย
Thank you <laughs> จะบอกว่าเนื้ออร่อยมาก เนื้ออร่อยมากแล้วผ่านเวลาบอกเลยว่าไม่ถึง15นาที ไม่ถึง15นาทีทุกคน ไม่การที่บอกว่าไม่ถึง15นาทีคืออะไรปะไม่ได้บอกว่ากินเร็วแล้วอร่อยมากนะ 5,000หายไปแล้วใน15นาที
ใช่หายไปแล้ว
แค่15นาทีแก ไม่มีช่องเว้นเลย
ให้ดูตอนนี้เหลือแค่เป็นไฟ
กินทีเดียวหมดเลยอะ เช้าวันกลับ
เราอยู่กันสองคน
สองคน
ไม่บอกความ
ความลับ
ลับนางฟ้า
ไม่เพราะเราอะ มาคาฟู
มาซื้อขนม
มาคาฟูก็คือซื้อแต่ละช็อกโกแลตเวอร์
เมื่อเช้าจะไปแล้วล็อตหนึ่ง
จริง รสใหญ่ให้โชว์หน่อยโชว์หน่อย
เมื่อเช้าเป็นล็อตใหญ่
รสใหญ่แล้วแต่นี้เรามาซื้อเพิ่ม
เมื่อเช้าเป็นล็อตใหญ่ไม่แล้วเขาถามว่าโซทำไมมึงไม่ insert ทำไมมึงไม่ insert
ไม่มันยากสำหรับกระเทยในการ insert อะเราก็ตัดฉับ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 ให้ดู
เออ ใช่เฮ้ยแล้วซูมหน้าวันนี้ไม่ได้แต่งหน้า
จริง ไม่สวยอยู่สวยอยู่
ไม่ได้แต่งหน้าเพราะว่าคนตุรกีบอกสวยแล้วอย่าแต่งเลย
จริงเมื่อคืนมีคนบอกฉันเลยว่าฉันอะ so beautiful
เอ อเหมาะข้างหลังเป็นโรงพยาบาลพอดีเลยไปหาหมอ
หาหมอ
เฮ้อเอาดี นี่อ่ะ landmark คือนี่อ่ะให้ดูก่อน มันเป็นมหาลัยอะไรไม่รู้แต่ไม่ใช่อิสตันบูลป่ะเพราะว่าอิสตันบูลมันอยู่ที่
ไม่ใช่คูบูใหญ่อยู่ทางนู้น
นู่น
ใช่
อ่ะมหาลัยเนี้ย เป็น landmark แล้วเลี้ยวไปทางเนี้ยจะเจอ
ผับ
เทคยอน
เทคยอ
เทคยอนเป็นผับเก้งนี่ข้างหน้าเนี่ยตรอกนี้เป็นผับเยอะอยู่
อ๋อ เนี่ยทั้งหมดเลยยากมาก
ตรอกนี้เป็นผับเยอะอยู่
อ๋อเนี่ยผับเยอะมันนี่เลย
ใส่นี้ก็เยอะ เนี่ยอ่ะให้ดูเป็น feel ประมาณนี้อ่ะ
เออแบบเอออ่ะ
อันนี้ก็ผับ
เห็นไหม
เป็น
มันเป็นทางเข้าแค่นี้
เราจะเรียกว่าคลับเป็นทางเข้าประมาณนี้ประมาณนี้ ให้ดูแวบๆให้ดูแวบๆอ่ะให้ดูบรรยากาศทักซิม
เราได้เคย เรามาด้วยหลายราคาหลายหลายมากเลย
ทักซิมจะเป็น feeling นี้ถนนจะยาวมากตามสายรถรางไปเลยยาวแบบเดินไปเลย
ใช่แล้วเขาก็บอกว่าซาร่าถูกแต่ก็ถูกกว่าไทยจริงๆแต่ว่าหลักร้อยหน่อย
ถูกกว่าแต่เราว่าชุดของผู้หญิงถูก
ๆช่วงของผู้หญิงถูกของผู้ชายไม่ค่อยมีคอลเลคชันใหม่เท่าไหร่
ใช่
ตกรถนะ นี่ร้านนี้คุณลุง
โอ้ยนี่ร้านช็อกโกแลต
ช็อกโกแลต
แนะนำร้านช็อกโกแลตหน่อยเร็ว
ร้านช็อกโกแลตร้านนี้เด็ดดีมากเรามาเหมามากันแล้ว
อร่อยนะแต่ก็ราคาก็สูงอยู่
เราสามคนเหมากันเกือบหมื่น
ใช่
เกือบหมื่นบาท
เราสามคนเกือบ 10,000 บาท
สามเกือบหมื่นบาท
ซื้อช็อกโกแลตเป็น 10,000 บาทซึ่งร้านช็อกโกแลตอ่ะพี่ออยเป็นคนแนะนำมา
ร้านเดียว เออ
ซึ่งอีกระเทยออยอ่ะ มาตอนม.5
แต่ตอนเนี้ย
กี่ปี 40 ปี
เกือบ 20 ปี
เกือบ20 ปีแล้วอ่ะแต่ร้านก็ยังอยู่แล้วก็อร่อยจริงยังเหมือนเดิม
เออ อร่อยอร่อยจริง
ซึ่งแนะนำมาก็ยัง
ยังเหมือนเดิมแต่ไม่เคยกิน
ไม่ งงว่ะ ยังอร่อยยังอร่อยหรือการหมายถึงว่าอร่อยอ่ะ
อ่ะ อร่อยเออคือกินตอนนี้ที่เรากินกันก็อร่อย
ตอนนั้นออยบอกว่าอร่อยตอนนี้เรากินก็ยังอร่อย
ใช่
แต่ไม่รู้เหมือนเดิมหรือเปล่า
เหมือนเดิมหรือเปล่าโอเค
วันนี้เป็นวันที่วันสุดท้ายของที่ตุรกีแล้ว
เออเราก็ต้องกลับประเทศไทยละ
เก่งเนาะ เรามาทั้งหมด8 วันมะ8 วัน
8 วัน8 คืนจริงเออ
8 วันอยู่อิสเมีย2 วัน 1 คืน
แคปปาโดเกีย3 วัน
แล้วก็นั่ง overnight bus ไปแคปปาโดเกีย3 วัน 2 คืน
3 วัน 3 คืน
4 วัน 3 คืนแต่ 4 วันสุดท้ายแล้วก็บินกลับมาที่อิสตันบูล
4 วันสามไม่ถึง 4วัน บินเช้ามานี่ ใช่
เราขอบอกว่าอิสเมียผู้ชายดีกว่า อิสตันบูล
อืม
จริง
อิสเมียจะเป็นผู้ชายแนวแขกขาวหน้าคมมีเขานิดๆคือทริปเราอะไปมาเกือบครบเป็นแบบเหมือน
สุด
grand tour
ๆแกนทัวร์
ไปมาคือ plan ตั้งใจจะไปอีฟิซุสแต่เนี้ยล่ม
แท่น ครบ
ลม
แต่จะเล่าว่าที่เราไป late ที่ เอฟิซุสด้วยเพราะว่าเราก็ประสบปัญหาหลายอย่าง ซื้อบัตรก็โดนโกง
บัตรไหน
บัตรรถไฟฟ้าบัตรของอิสเมียมีอยู่2อย่างคือบัตรเติมเงิน
อืม ไบเลตธรรมดา
กับบัตรใบเลทที่เป็นรอบ
ไม่ 35
ไบเลตก็แปลว่า ticket นั่นแหละ
35 35เป็นสาม
บัตรรอบเขาจะเป็น3รอบ30 บาท30 ลีรา
30 ลีลา
อันนี้ก็ซื้อไม่ยากแต่ถ้าจะอยู่นานใช้เยอะก็ซื้อเป็นบัตรเติมเงินแต่มันจะมีค่าบัตร
อิสเมียคาร์ด
ค่าบัตร50ลีลา
50 ลีราแล้วก็เติมเอา
แต่ถ้า เลือกได้อาจจะไปทัวร์ดีกว่า คือเรามาถึงอิสเมียแล้วก็เลือกทัวร์ไปเลยทัวร์ไปที่สุดเลยง่ายกว่าประหยัด ไม่ได้ประหยัดกว่าการันตีว่าได้ไปเที่ยวแน่
ไม่ต้องผจญภัยไม่ต้องเหนื่อยพูดง่ายๆไม่ต้องเหนื่อย
ไม่ต้องแบกกระเป๋าไปมาไปมา
เออ สิ่งที่จะบอกก็คือว่าอยากเป็นดาราไป OCS
อยากเป็นดาวไปเออร์ซีเอส
ใช่
ขึ้นคลิป
ใส่โค้ทใส่อะไร
ขึ้นคลิป ใส่โค้ทใส่แว่นตาดำ
ขอให้เป็นคนแบบเกาหลี
ใส่เสื้อสีสด
เกาหลีเกาหลีหน่อย
โคเรียนอ่ะ
ใช่
จะดังมาก
แค่หน้าตาออกเอเชียก็โดนโหวตแล้วอะ
ใช่
แต่
แต่
โดนโหวตโดยชะนีน้อยนะ
คน
อายุ14 15
ชะนีน้อยวัยภาคผู้เยาว์
อย่าเรียกว่า 14 15บางคนน่าจะ 12
12 น้อง 12ถึง14
หรอ อะ
อันนี้คือทักซิมสแควร์ ให้ดู อ่ะพูดต่อฟุตสวยมาก
ใช่ เมื่อคืนฉันไม่นั่งแถวนี้แหละ
ฟุตสวย
แต่ว่า
เมื่อคืนพี่เฟรมมานั่งแถวนี้
ใช่
ทำอะไรเอ่ย
มาแบบ
ละหมาด
สถานที่หาบอลลูน
เฮ้ยเห็นไหมเขา
อ๋อ
เพราะว่า
ทักเราเคยเล่าไปแล้วต้นคลิปว่าเขาจะทักเป็นภาษาทุกภาษาแต่ตอนนี้เราโดนโหวตว่าเป็นเกาหลี
ใช่ เรา
ได้ยินไหม
อยากเป็นอะไรเราก็ลองดู
เราโดนโหวตเป็นเกาหลีเราไหนที่เนี่ยมันน่าเที่ยวตรงที่ว่าเขาเข้าใจวัฒนธรรมเอเชีย เราทำเหี้ยอะไรเขาก็โอเค
หรอ
เขาไม่ได้ดูเขาไม่ได้ฉันรู้สึกว่าฉันเป็นตัวเองฉันไม่ทำอะไรเลย
มีคนบอกว่าที่นี่เขาเปิด
เขาแบบ
เรื่องอะไรเขาไม่ได้
ถามว่าเขาแบบ
อ๋อหมายถึงว่าเขาไม่ได้เหยียดเอเชียเขาไม่ได้มองเอเชียแปลก
สนุกสนานจริงเขาต้อนรับ เพราะว่าเขาฟันเงินเราเละ
อยากทำอะไรก็ทำไปเถอะแต่เรารู้สึกว่าที่นี่เขาไม่ค่อยสนใจจริงๆนะตอนแรกเรานึกว่าเขาจะเคร่งด้วยความที่เขาเป็นแบบเมืองแห่งศาสนานิดนึงแต่ก็ไม่นะเขาก็แบบมึงอยากจะทำอะไรก็เรื่องของมึงเหอะ
ใช่ ใช่ จริงมันเป็นเรื่องส่วนบุคคลอยู่ดีเนาะ
จริง
ทุกคนใช้ชีวิตศาสนาก็คือศาสนาที่เรายึดเหนี่ยว ไม่เกี่ยวกัน
ปุ้ง ปาหิน
หิน
หินลอย
ดอก
ไม่มีการปาหิน
ใช่ปุ้งยิงค่ะ
ทางนั้นเพราะ
ปืนค่ะ
ไม่มีการ
คนที่พกปืนได้ที่นี่จะมีแต่ตำรวจทหาร
จะมีแค่
บ่อยบ่อยไปไหม จริงตายเหอะ
ก็ขนาดนี้ตายแล้วล่ะเอาสิ
ทุกคนทริปนี้ เราก็จะมาโชว์แค่นี้แหละ แต่ถ้ามีอะไรน่าสนใจเดี๋ยวเราจะถ่ายเพิ่มเติม แต่ถ้าไม่มีเราก็จะไม่ถ่ายละ
ได้นะ
ไปละบาย คนเรากำลังจะกลับกันแล้ว
โคตรเยี่ยนะ
เราอยู่ในเกต
เราอยู่ใน gate อะไรยังไม่ถึง gate เราอยู่ในสนามบินเรากำลังจะไปเกต
อ้าวเหรอ เรากำลังเดินไปที่เกตเราคือ F16
เกศรินกินสเร
ก็คือเป็นปืนไง เป็นปืนเลยเกตเราอะ
F16 เป็นเครื่องบินค่ะ
อ้าวเหรอ
ไป
ไอสัตว์ อายจุก